องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ตรัส เป็นพุทธภาษิตว่า ยถาอาคาลังทุชนัง พุทธิสมติวิชติ เอวังอภาวิตังจิตตัง ราโคสมติวิชติ ซึ่งแปลว่า ฝนย่อมรั่วรด เรือนที่มุงไม่ดีแล้วฉันใด กิเลสคือราคะ ก็ย่อมรั่วรดจิต ที่ยังไม่ได้อบรมฉันนั้น จิตของปุถุชน ก็จะประกอบไปด้วย โลภะโทสะหรือโมหะ ทำให้ จิตของบุคคลนั้นได้เกิดความทุกข์ เพราะกิเลสเป็นเหตุให้เกิดความทุกข์ ดังนั้นผู้ที่ไม่ได้อบรมจิต บุคคลนั้นก็จะมีความทุกข์มากกว่าความสุข เหมือนกับเรือนที่บุคคลมุงไม่ดี เวลาฝนตก ก็ย่อมรั่วรด ทำให้คนที่อยู่ในบ้าน จะต้องเดือดร้อน คอยหา สิ่งต่างๆมาป้องกัน แต่เรือนที่บุคคลได้มุงดีแล้วเนี่ยฝนก็ไม่รั่วรด กิเลสคือราคะเป็นต้นก็จะไม่ เข้ามาสู่จิตที่ได้อบรมดีแล้วฉะนั้น ฉะนั้นในการประพฤติปฏิบัติ เรามาฝึกฝนพัฒนาจิตของเรา เพื่อให้เกิดปัญญา จิตที่เกิดปัญญานั้นจะเกิดขึ้น ก็เพราะ การที่เราหมั่นประกอบ กุศล เวลาที่ทำให้จิตเป็นกุศลนั้นพระพุทธองค์ตรัสว่ามีอยู่ สี่ อย่างด้วยกัน หนึ่งก็คือกาเลนะ ธัมมัสสวนัง เวลาแห่งการฟังธรรม การฟังธรรมนั้นจะช่วยให้ เราได้ยินได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยฟัง สิ่งใดที่เคยฟังแล้วยังไม่เข้าใจชัด เราก็เข้าใจสิ่งนั้นชัดขึ้น บรรเทาความสงสัยที่มีอยู่ในจิตใจของเราได้ ทำความเห็นของเราให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรมได้ และจิตของผู้ฟังย่อมมีความผ่องใส ฉะนั้นขณะที่เราได้ฟังธรรมก็ชื่อว่าเป็นเวลาทำให้จิตของเราเป็นกุศล กุศลก็คือความดี เป็นสิ่งที่ดีไม่มีโทษให้ผลเป็นความสุข ทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นได้มากกว่าตน และเป็นบาทฐานของอภิญญามรรคผล นั้นการที่ เราได้ยินได้ฟังธรรม ถือว่าเป็นสิ่งที่ทำให้จิตของเราเป็นกุศลได้ในทุกๆขณะ สองก็คือกาเลนะธรรมสากัจฉา การสนทนาธรรม ตามกาลตามเวลาอันสมควร เวลาที่เราได้พบกับบัณฑิตหรือสัตบุรุษ ผู้ที่มีปัญญาเป็นเครื่องดำเนินชีวิต ท่านก็จะแนะนำให้เราตั้งอยู่ใน สิ่งที่เป็นกุศลคือความดี ในเวลาที่เราได้สนทนาธรรม ในปัจจุบันคือเราปฏิบัติอยู่ก็ได้แก่การบอกความเป็นไปแห่งจิต ที่เรียกว่า ถามตอบสอบอารมณ์ นั้นก็จะช่วยปรับปรุงแก้ไขข้อบกพร่อง ที่เรามีอยู่ให้ พัฒนาขึ้นการปฏิบัติก็จะมีความก้าวหน้ามากขึ้น ก็เป็นเหตุให้จิตของเรานั้นเป็นกุศลได้อีกเช่นเดียวกัน ประการที่สามกาเลนะสมโถ การอบรมจิตของเรา เพื่อให้สงบตั้งมั่นเป็นสมาธิ จะเป็นอุปจารสมาธิสมาธิที่เฉียดเฉียดฌานใกล้จะแน่วแน่ หรืออัปปนาสมาธิ สมาธิที่ตั้งมั่นอยู่ในองค์ฌาน นี่ก็ถือว่าเป็นมหากุศลจิต ฉะนั้นก็ทำให้จิตของเราเป็นกุศลได้ในทุกๆขณะที่เราทำจิตของเราให้เป็นสมาธิ และเวลาที่สี่กาเลนะวิปัสสนา การเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ก็ให้ช่วยให้เรานั้นมีจิตที่เป็นกุศลทุกๆขณะที่เราได้กำหนดรู้ ในเวลาเดินจงกรม ใจเราอยู่กับการเคลื่อนไหวของเท้า จิตเราก็จะเป็นสมาธิทุกๆขณะ ขณะที่เรากำหนดว่ายกหนอสติสมาธิก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ย่างหนอสติสมาธิก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะ เหยียบหนอสติสมาธิก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ฉะนั้นมหากุศลจิตก็ค่อยๆเพิ่มขึ้นพัฒนาขึ้น ในเวลาที่เรากำหนดว่าพองหนอสติสมาธิก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะ ยุบหนอสติสมาธิก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะ แต่ในเวลาที่เรากำหนดอิริยาบถย่อยจะกำหนดว่าเคี้ยวหนอ ลดหนอกลืนหนอสติสมาธิก็เกิดขึ้นหนึ่งขณะหนึ่งขณะ ฉะนั้นเวลาที่เรากำหนดสติสมาธิให้ติดต่อให้ต่อเนื่อง มหากุศลจิตก็เกิดขึ้น ต่อเนื่องกันเป็นลำดับ นั้นตัวมหากุศลจิตนี้เมื่อมันเพิ่มมากขึ้นมากขึ้น ก็จะหลอมรวมเป็นวิปัสสนาปัญญา ให้เราเห็นสภาวธรรมได้ตามความเป็นจริง ฉะนั้นจึงขึ้นอยู่กับผู้ปฏิบัตินั้นต้องมีความเพียรพยายามในการกำหนด เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์จึงตรัสว่า โยคาเวชายเตปุริ ปุริก็คือปัญญาที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน ย่อมเกิดขึ้นเพราะการประกอบความเพียร เหตุที่พระองค์ได้ตรัสว่าปัญญาเปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดินนั้น เพราะว่าแผ่นดินนั้นมีลักษณะกว้างใหญ่ไพศาล หนักแน่นมั่นคง สิ่งต่างๆที่ดำรงอยู่บนโลกนี้ก็ย่อมตั้งอยู่บนแผ่นดิน เพราะนั้นเมื่อ บุคคลเอาสิ่ง ที่เป็นปฏิกูลโสโครก จะเป็นขยะมูลฝอย อุจจาระปัสสาวะ ทิ้งบนแผ่นดิน แผ่นดินก็รับได้ โดยที่ไม่ได้เกิดความไม่พอใจ หรือใครจะเอาสิ่งที่เป็น ของดีของเลิศ ประณีตสวยงาม โยนไปบนแผ่นดินแผ่นดินก็ไม่ได้เกิดความพอใจหรือความดีใจ สามารถที่จะรับได้ทั้งสิ่งที่ดีและไม่ดี นั้นตัวปัญญาที่เรียกว่าภูริ ปัญญาที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน เมื่อเราทำให้เกิดมีขึ้น สิ่งต่างๆที่มากระทบใจเมื่อเป็นสิ่งที่ดีหรือไม่ดี ใจเราก็จะไม่เกิดความพอใจความไม่พอใจหรือความยินดียินร้าย ซึ่งในการเจริญสติปัฏฐานสี่ พระพุทธองค์ทรงมีวัตถุประสงค์หรือจุดมุ่งหมาย ให้ละ ความยินดีหรือความยินร้าย ที่พระองค์ได้ตรัสว่า วิเนยะโลเกอภิชาโทมนัสสัง เมื่อเราตั้งสติอยู่ที่กายเวทนาจิตและธรรม มีความเพียรมีสัมปชัญญะมีสติ ก็จะถอนความพอใจความไม่พอใจหรือความยินดียินร้ายในโลกออกเสียได้ ฉะนั้นการที่เราพัฒนาสติก็เพื่อให้เราเท่าทันอารมณ์ เมื่ออารมณ์มากระทบใจเรา ไม่ว่าจะเป็นทางตาทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายหรือทางใจ ถ้าหากว่าเรามีสติกำกับเวลาเราเห็นรูป ที่ดีหรือไม่ดีเราก็จะไม่เกิดความพอใจหรือความไม่พอใจ ก็เพียงแต่กำหนดไว้เห็นหนอนะ อาการที่เห็นนั้นก็ดับไป เพราะนั้นการที่เรามาประพฤติปฏิบัติก็เพื่อพัฒนาปัญญา ที่เรียกว่าภูริให้เกิดขึ้น ในจิตใจของเรา เราก็จะละความยินดียินร้ายหรือความพอใจความไม่พอใจในโลกออกเสียได้ ใจเราก็ ไม่มีความทุกข์ขณะที่เราประสบกับอารมณ์ ที่ไม่น่าปรารถนา และเราก็ไม่เกิดความยินดีในอารมณ์ที่น่าปรารถนา ใจเราก็จะ อยู่เหนือความยินดีหรือความยินร้าย ฉะนั้นตัวปัญญาที่เรียกว่าภูริที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดินพระพุทธเจ้าตรัสว่า ย่อมเกิดขึ้นเพราะการประกอบความเพียร อโยคาภูริสังขโย ความเสื่อมแห่งปัญญา ย่อมเกิดขึ้นเพราะการไม่ประกอบความเพียร การไม่ประกอบความเพียรก็คือเราไม่ได้ขยันกำหนด การที่เราขยันกำหนดสติสมาธิเราก็จะเกิดการพัฒนาขึ้น แต่ถ้าเราขี้เกียจกำหนด สติสมาธิของเราก็ไม่เกิดการพัฒนา ตัวปัญญาที่เรียกว่าภูริก็จะเกิดได้ยาก เพราะนั้นเป็นความเสื่อมแห่งการ ที่ปัญญาจะเกิดขึ้น เพราะเรา ไม่ประกอบความเพียร ก็คือไม่ขยันกำหนด ไม่ขยันเดินจงกรม ไม่ขยันนั่งสมาธิ ไม่ขยันกำหนดอิริยาบถย่อยๆต่างๆ เอตังทเวทาปะทังยัตตวาภวายะวิภวายะจะ เมื่อบุคคลมารู้ทางทั้งสองคือความเจริญและความเสื่อมแห่งปัญญาแล้ว ตทัตตานังนิเวเสยยะ ยถาภูริปวัตติ ก็พึงดำรงตน อยู่ในทางที่จะทำให้ปัญญานั้นเกิดความเจริญ เพราะนั้นพระองค์ให้เราเนี่ยพัฒนาปัญญาที่เรียกว่าภูริที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน ก็คือต้องประกอบความเพียร ตัวปัญญานี้จึงจะเกิดขึ้น ดังนั้นในช่วงภาคบ่ายหลังจากที่เราได้พักอิริยาบถเล็กน้อย เราก็มาประกอบความเพียรเพื่อให้เกิดปัญญา ที่เปรียบประดุจไปด้วยแผ่นดิน เราก็จะมีการรู้เท่าทันอารมณ์ อารมณ์ใดมากระทบใจเราก็จะ รู้เท่าทันและสามารถที่จะปล่อยวางได้ จิตเราจะมีสติเป็นเครื่องคุ้มครอง อารมณ์ใดมากระทบใจเรา เราก็ไม่หวั่นไหวไปตามอารมณ์นั้น ไม่เกิดความยินดีหรือความยินร้าย เราก็จะมีความสุขมากกว่าความทุกข์ ฉะนั้นในช่วงภาคบ่ายเราจะได้ ประกอบความเพียรด้วยการเดินจงกรมด้วยการนั่งสมาธิเป็นลำดับไป ก็ขอให้โยคีทุกๆท่าน ได้ตั้งใจประกอบความเพียรเพื่อพัฒนาสติสมาธิและปัญญาของเราให้เพิ่มมากขึ้น ก็ขอความสุขความเจริญในธรรมขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จงบังเกิดมีกับโยคีผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่านเทอญ